วันนี้ ครับ ก็มาชมนะครับ การจัดสรรพื้นที่ในเนื้อที่สองไร่นะครับ บริหารจัดการนะครับ เป็นแนวทางเป็นไอเดียได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการล้อมครับ ล้อมด้วย หลังคานะครับ กระเบื้องกระเบื้องเก่านะครับ เบื้องเก่าเพื่อที่จะเลี้ยงเป็ดนะครับ ก็อาจจะใช้งบประมาณไม่ได้ สูงมากนี่จะเป็นกระเบื้องเก่าครับ ด้านในก็จะเป็นสระน้ำนะครับ ปล่อยให้เป็ดได้เล่นน้ำนะครับ แล้วฝั่งนู้นก็จะมีรวบรั้วนะครับ ก็ปลูก หญ้าตรงนี้สามารถตัดให้วัวได้ ครับ แล้วพื้นที่ในส่วนตรงนั้น ก็เป็น กล้วยครับ นี่สระน้ำด้วยครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงปลานิล ปลาปล่อยปลานิลเยอะไหมครับ ตรงนี้ปล่อยปลานิลเยอะไหมครับ
จับกินสองปีนี้แหละ
ก็เป็นปลานิลไอ้ไม่
ไอ้ปลานิลกระเทยนั่นแหละ
ปลานิลกระเทยปลานิลกระเทยมันจะออกลูกเหมือนกันนะ
ออกลูกเหมือนกัน
ครับออกลูกครับ ออกลูกอ่า
นี่ก็เอามาจากกรมประมงนั่นแหละ
แต่ช่วงแรกมันจะไม่ออกลูกครับ มันออกลูกช้า
ครับ
ชอบมากเลยบรรยากาศนี่ อืมนี่เป็นบ่อน้ำ น่าจะลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
เข้าหัวอกหน้าอกนั่นแหละครับ
เท่าหน้าอก ประมาณหน้าอกเราเวลาลงไป
เพราะผมไม่ได้ขุดให้มันลึกขี้เกียจให้มันลึก
อืม ก็พอดีพอดีครับ ถ้าลึก แล้วถ้าน้ำมันแห้งไหมครับ ตรงนี้
ไม่แห้งครับน้ำอยู่ตลอด
อยู่ตลอด นี่ครับ บรรยากาศดีนะเนี่ย พี่ว่าพี่ถ้ามันแบบเต็มที่มันก็จะ มันก็จะสมบูรณ์นะ มันก็ได้ทั้งหญ้าทั้งวัวได้อะไรด้วยเนาะ
ใช่
เออดูดิ ตรงนั้นก็จะปลูกมันหลากหลาย เนื้อที่สองไร่จัดสรรได้ดีเนาะ แต่สำคัญคือแหล่งน้ำเนาะ
มันน่าอยู่ มันน่าอยู่
ครับ
หญ้าก็หน้าฝนก็ต้องตัดหน่อยหน้าแล้งก็ไม่เออไม่เท่าไหร่
ตัดหน่อยก็พอดีให้วัว ได้วัวด้วย ประมาณนี้แหละ นี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่ง นี่ต้นอะโวคาโด ก็ค่อยๆทำค่อยๆไปเนาะงบน้อยๆอืม
อยากปลูกอะไรก็ปลูกไง
ใช่อยากปลูกอะไรก็ปลูก
ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องมีลูกก็ได้ ก็ให้ได้ปลูกไง เหมือนคนปลูกทุเรียนให้แต่มีต้นให้ดูไป
อ๋อ โอเค
ลูกไม่ได้กินก็ซื้อกินเอา
อ่านี่อันนี้ <laughs> ก็อยากปลูกอะไรก็ปลูกก็ไม่จำเป็นต้องแบบมีผลผลิตก็ได้
ใช่ครับ
มะพร้าวที่ปลูกไปไม่ต้องมีลูกก็ได้
อืม
ถ้าอยากกินก็ไปซื้อกินเอง
อยากกินซื้อ
อ่า
มันไม่จำเป็นที่จะอันนี้ขนาดนั้นไง
เออ
ปลามะพร้าวขนาดนี้ติดลูกแล้วแต่โดนไหนแมงนั้นมันกินยอดมันเลย
<laughs> อ๋อ แมงใช่ไหมครับ มะพร้าวนั้นปลูก กี่ปีแล้วครับ
มะพร้าวนี่นะ
ครับ
หลาย ปีแล้วห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปี เป็นมะพร้าวพันธุ์น้ำหอมไหมครับ
มันถ้ามันติดมันติดตั้งแต่นู่นข้างล่าง
โอ
มันมั้นไม่ติดตั้งหลายรอบแล้ว
ครับ
ติดแต่สองสามปีแล้ว
ครับนี่ก็
ถ้ามันออกดอกมันออกนานแล้ว
อ่า อันนี้ปัญหานี้จริง
แต่มันไม่ติด
เพราะว่ามันไม่ใช่อาชีพเราไง
ๆ อืม อันนี้ปัญใช่
มันเราไม่รู้วิธีแก้
เรา เราไม่รู้ เราอาจจะปลูก
เหมือนชาวสวนมาทำนาก็อาจจะทำไม่เป็น
อ่า แต่ว่าถ้าจะเป็นเจ้าสวนเขาเขามองออกเลยใช่ไหม
ใช่
ว่าควรจะแก้จุดไหน เนี่ยที่บ้านก็ปลูก แต่มันก็เป็นอะไรนะโดนแมงกัดเหมือนกันครับ มันจะใบแดงอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ด้วง พวกด้วง
นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งครับ อ่าก็ประมาณนี้
มันไม่ใช่อาชีพเราไงแต่เราปลูกให้มันเป็นสวนให้มันมี
ปลูก ปลูกให้มี
ผลผลิตอันนี้ไม่รู้
อืม ก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้ซื้อกินเอา
อืม มันเรื่องปกติ
<laughs> ใช่ อันนี้อาจจะไม่ใช่แนว เออ <laughs> นะครับ เอาไปเลือกใช้เอาเองครับ
ไม่ใช่เกษตรยุคใหม่ผมเกษตรยุคไหนก็ไม่รู้
อ่ะ เกษตรพันธุ์ เกษตรยุคไหนครับ
ยุคไหน
<laughs> อันนี้ก็ต่อยอดใช้สอยเอาเนาะ มันเป็นความชอบเนาะ นั่นแหละชอบ แต่ยังไงกล้วย ยังไงก็ต้องได้กินนะ กล้วยนะครับ โซนนู้น ถ้ากล้วยมันไม่ได้กินอีกก็ตึงแล้วแหละ โอเคครับ
กล้วยคือพืชแรก
กล้วยได้ตลอดนะครับ
เป็นพืชพืชชนิดแรกที่ต้องลงลงสวน
อ่า โอเค โอเคครับ